เพื่อนๆรู้จักผู้ชายคนนี้กันไหมครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็นสาวก G SHOCK ก็คงจะรู้จักชายคนนี้ดี แต่กับคนทั่วไปแล้วก็อาจจะคิดว่าทำไมต้องรู้จักตาลุงใส่แว่นคนนี้ด้วย ไม่เห็นจะต้องรู้จักเลย แล้วถ้าผมจะบอกว่าชายคนนี้คือผู้ที่พลิกโฉมประวัติศาสตร์นาฬิกาโลกล่ะ เพื่อนๆเริ่มที่จะอยากรู้จักเขากันหรือยังครับ เรื่องราวนี้ เริ่มต้นเมื่อตาลุงคนนี้จบใหม่ๆ และเขาก็ได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งตาลุงคนนี้ครับก็ดันซุ่มซ่าม เผลอทำนาฬิกาที่คุณพ่อมอบให้ตก ซึ่งแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนั้นพังครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แค่นาฬิกาตกเนี่ยมันถึงกับพังกันเลยเหรอ คือต้องเท้าความก่อนนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย นาฬิกาไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ ส่วนมากนาฬิกาสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นกลไกไขลาน หรือไม่ก็ระบบ automatic นะครับ ซึ่งกลไกเหล่านี้ มันค่อนข้างที่จะบอบบางแล้วก็ เสียหายได้ง่ายนะครับ เมื่อมีการตกหรือการกระแทกนะครับ ซึ่งตาลุงคนนี้รู้สึกเสียใจมาก ที่ได้ทำของสำคัญในชีวิต ที่คุณพ่อมอบให้เนี่ยเสียหายไป แต่ทว่าใครจะไปรู้ครับว่าเหตุการณ์เนี้ยจะนำมาสู่การ พลิกหน้าประวัติศาสตร์นาฬิกาไปเลย เพราะว่าตาลุงคนนี้กลับเอาการสูญเสียครั้งเนี้ย มาเป็นแรงบันดาลใจในการคิดนวัตกรรมใหม่ของนาฬิกานะครับ จึงนำไอเดียเนี้ยไปเสนอกับผู้บริหารที่บริษัทเขานะทำงานอยู่ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า ผู้บริหารไม่เห็นด้วย และไล่เขาออก ดับฝันลุงตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์นี้เลยนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ แน่นอนว่า ผู้บริหารเนี่ยต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว กับไอเดียนี้นะครับ แต่ในยุคสมัยนั้น การจะสร้างนาฬิกาที่ทนทานต่อแรงกระแทกนะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาและทีมพัฒนานะครับ ล้มเหลวกับโปรเจกต์นี้จนแทบจะถอดใจ ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่าจนวันหนึ่งนะครับ ลุงคนนี้ แทบจะถอดใจแล้ว คิดว่าโปรเจกต์นี้ก็คงไปไม่รอด มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ไปนั่งที่สวนสาธารณะ ที่มีสนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งนะครับ โดยเขาก็มองไปที่ เด็กที่กำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ ในตอนที่เขามองไปที่ลูกฟุตบอลเขาก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้น และทันใดนั้นเขาก็ได้ไอเดียในการที่จะ ทำนาฬิกาที่ทนทานต่อแรงกระแทกได้แล้วนะครับ โดยเขาได้นำแนวคิดจากลูกบอลเนี่ย ที่ภายในลูกบอลนะครับ มันจะกลวงๆแล้วก็มีแต่อากาศ ซึ่งแม้ว่าลูกบอลเนี่ย จะถูกเตะแรงเพียงใด ถูกกระแทกแรงแค่ไหน วัตถุที่อยู่ภายในลูกบอลนะครับ ก็จะไม่เกิดความเสียหาย และในที่สุดครับ โมเดล G-Shock โมเดลแรกก็ถือกำเนิดขึ้นในโลก ในปีคริสตศักราช 1983 โดยโมเดลแรกที่วางจำหน่ายคือรุ่น DW 5000C นะครับ นาฬิกาเรือนแรกที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ นาฬิกาไปตลอดกาล หลังจากที่เขาเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์นะครับ จนตอนนี้นาฬิกาได้วางจำหน่ายแล้ว แต่เขาก็ต้องเจอกับความท้าทายอีกครั้งนะครับ เมื่อยอดขายนาฬิกา G-Shock เนี่ยแทบจะขายไม่ออกเลย เพราะว่าคนในยุคนั้นนะครับ ยังนิยมนาฬิกาที่เป็นแนวเดทนะครับ นาฬิกาเรือนเล็กๆ เรียบๆหรูๆ สายหนัง ไม่ใหญ่เทอะทะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับที่ซื้อนาฬิกา G-Shock ไปใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนงานก่อสร้างหรือไม่ก็ทหารตำรวจนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ย่อท้อนะครับ ไม่ถอดใจ ยังพัฒนารูปทรงรูปแบบใหม่ๆ ออกมาวางจำหน่ายเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งมีรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ ในสหรัฐอเมริกาได้นำเอานาฬิกา G-Shock เนี่ยไปทดสอบความแข็งแกร่งในรายการนะครับ ทั้งการขว้าง ทั้งการทำตกจากที่สูง ทั้งการตีด้วยไม้ฮอกกี้นะครับ ก็ปรากฏว่านาฬิกาเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย แล้วก็ยังทำงานเป็นปกติครบทุกฟังก์ชันนะครับ จึงทำให้ผู้คนหันมาสนใจนาฬิกา G-Shock มากขึ้น โดยเฉพาะวัยรุ่นอเมริกา ปัจจุบันนะครับนาฬิกา Casio G-Shock ได้ผ่านบททดสอบมากมาย ผ่านอุปสรรค ตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์จนถึงเริ่มวางจำหน่าย และได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่านาฬิกา G-Shock ควรค่าต่อการจารึกบนหน้าประวัติศาสตร์โลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ครับ ชายที่ชื่อว่า KIKUO IBE บิดาแห่ง G-Shock